เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีการภารกิจด้วย
ให้หนุ่มๆเขียนจดหมายถึงคนที่เราสนใจหรืออยากรู้จักเขามากขึ้นโดยไม่ต้องลงชื่อเมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เอาจดหมายใส่ในกระเป๋าเอี้ยมของน้องไวบี้แล้วก็ไปใส่ในล็อกเกอร์ของคนที่เราสนใจ เออภารกิจนี้นี่เนาะ
เราจะเขียนให้ใครดี แกจะเขียนชื่อฉันไหมเนี่ย
แหมไม่แน่นะ <laughs> น่ารักอะหน้าเหมือนพี่เลย
มีแบบ เล็งใครไปไหมแบบ
ไม่มีเลยเพิ่งมา
ไม่มีเลยเหรอ